สวัสดีครับ มาพบกับอาร์ตอีกเช่นเคยนะครับ ในช่อง Best Living Chiangmai นะครับ วันนี้อาร์ตก็มาอยู่ในโครงการเดิมนะครับ โครงการทาวน์โฮม 2 ชั้นนะครับ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวอาร์ตพาไปชมกันเลยครับผม ตามมาครับ
เปิดประตูเข้าไปนะคะ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นห้องรับแขกค่ะ พื้นที่กว้างพอสมควรเลยนะคะ และบ้านหลังนี้นะคะ มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และพื้นที่ของตัวบ้านนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตรค่ะ จุดเด่นหรือว่า Highlight ของบ้านหลังนี้นะคะ ก็คือมี courtyard อยู่ตรงกลางบ้านค่ะ ตรงนี้ค่ะ ซึ่งไอเดียการนำ courtyard มาไว้ในบ้านเนี่ย ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยนะคะ ของโครงการนี้ค่ะ เพราะทำให้บ้าน type นี้นะคะ ขายดีมากๆเลย ส่วนต้นไม้นะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าจะใส่ต้นไม้อะไรนะคะ และต้นไม้ที่เราจะเลือกนะคะ ก็จะเป็นต้นไม้ที่รากเนี่ยไม่ได้ชอนไชเข้าตัวบ้านค่ะ ส่วนต้นไม้ที่อยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นต้นเมเปิลค่ะ มาดูโซนถัดไปนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำกลางตรงนี้นะคะ ก็ตกแต่งแบบว่าให้สามารถชมวิว courtyard ได้นะคะ ด้านในของห้องน้ำนะคะ ตรงนี้ก็ใช้กระจกแบบ temper นะคะ เป็นโซนแห้งนะคะ จะไม่มีโซนอาบน้ำค่ะ ส่วนครัวนะคะ ตรงนี้พาไปชมกันค่ะ มีเคาน์เตอร์ built-in ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตกแต่งในโทนสีขาวค่ะ ขนาดกระทัดรัดเหมาะสมกับตัวบ้านค่ะ มาชมด้านหลังบ้านกันบ้างค่ะ พื้นที่บริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนซักล้างนะคะ กว้างใช้ได้เลยทีเดียว พามาดูชั้น สอง กันบ้างค่ะ ชั้น สอง นะคะ เขาก็มีกิมมิคเล็กๆ น้อยๆนะคะในการทำบ้านค่ะ ก็คือทำเป็น Double Space นะคะ พาไปยังห้องนอน Master Bedroom ค่ะ ทางด้านขวามือก่อนจะเข้าห้องนอนนะคะ ก็จะเป็นโซนหิ้งพระนะคะ จัดตกแต่งได้อย่างมินิมอลแล้วก็ลงตัวสำหรับคนสมัยใหม่ค่ะ ห้องนอน Master Bedroom นะคะ ก็ถือว่าขนาดพอดีนะคะ จะเห็นว่ามีกันสาดเอาไว้บังแสงนะคะ ตรงนี้เป็นแบบระบบ manual นะคะ สามารถเอามือไปเปิดปิดได้ค่ะ มาดูโซนระเบียงกันบ้างค่ะ ในห้อง Master Bedroom นะคะ ก็จะมีระเบียงเล็กๆค่ะ เอาไว้ให้ออกไปรับลมได้ ส่วนห้องน้ำในตัวของ Master Bedroom นะคะ ตรงนี้ก็สามารถมองเห็น courtyard ตรงกลางบ้านได้ด้วย วิวดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราเดินลงไปนะคะ แล้วก็ไปชมห้องนอน สอง และห้องนอน สาม กันค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีห้องน้ำกลาง และก็ห้องนอนของเด็กนะคะ เขาทำเป็นสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ ก็คือจะไม่มีเตียงนะคะ ทุกห้องก็จะมี built-in ให้เรียบร้อยเลย
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทาวน์โฮม สอง ชั้นนะครับ อาร์ตบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับสำหรับพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตร บอกเลยว่าจุดเด่นของโครงการนี้นะอาร์ตยังไม่เคยเห็นที่ไหนมีเลยนะครับสำหรับ courtyard กลางบ้าน ก็สวยงามมากๆเลยครับสำหรับคลิปนี้นะครับอาร์ตก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ส่วนคลิปหน้าอาร์ตจะพาไปดูที่ไหนก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม สวัสดีครับ